เรียบร้อยนะ ชายรายหนึ่งเนี่ยจับน้อง สิบหก เป็นตัวประกันในการหลบหนี แต่ว่าไม่ทันนะ ตำรวจมาจับไว้ก่อน น้อง สิบหก ปลอดภัยนะ อ่า เรียบร้อย โดนทันยำ พลเมืองดีก็เข้ามาช่วยกันนะ อืม
ที่มาหน้าร้านที่มี ร้านนั่งรถอ่ะ ที่อยู่อยู่อ่ะ กินข้าวเนี่ย
ต้นเรื่องก็คือชายรายนี้เนี่ยไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของชายเสื้อดำเนี่ย เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นเนี่ยชายรายนี้ก็ไปเห็นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยจอดอยู่หน้าร้านอาหาร ก็เลยโทรบอกตำรวจว่านี่ใช่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง ตำรวจก็เลยบอกให้ล็อกคอ ล็อกเลย แต่ชายรายนี้วิ่งหนีแล้วก็ไปคร่อมรถน้องน้องอายุ สิบหกน่ะให้ขับรถหนี แต่ว่าน้องไม่หนีนะ
พ่วงไปก่อน
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็วิ่งมาวิ่งมาคร่อมรถหนูแล้วเขาก็ล็อกคอหนูเขาก็บอกว่าไปเลยไปเลย
อืม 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 แล้วจังหวะนั้นเราเราคิดอะไรอยู่ไหม
หนูไม่คิดเลยค่ะแต่หนูไม่ได้ไป
อ่า
แล้วตำรวจเขาก็มาช่วยหนูพอดี เขาก็เลยช่วย
รถหายไป วันที่ห้าครับ
อืม
แล้วก็ เพิ่งจะรู้เมื่อเมื่อวาน แล้วก็เลยโพสต์ใน Facebook หาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็มาแจ้งความ แจ้งความเสร็จแล้วผมก็กำลังจะกลับบ้าน
ครับ
แล้วไปเห็นมอไซค์จอดเหมือนรถตัวเอง
อืม
ที่ร้านข้าวครับ
อืม
ผมก็ แวะ ดูใช่ไหมครับ แล้วผมก็ถามพี่เจ้าของร้านรู้จักกัน ว่ารถคันนี้ของใคร แล้วพี่เขาบอกว่า เนี่ยของพี่คนเนี้ยผมก็เลยบอกมันผมขอดูดูรถได้ไหม
ครับ
ผมก็หยิบเล่มมาแล้วก็เปิดดูเลขใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
พอเปิดดูเลขผมก็โทรหาตำรวจเลยว่าผมเจอรถแล้ว
อืม
แล้วพี่ตำรวจก็บอกว่าล็อกเลย พอผมจะล็อกปุ๊บมันเขาก็ขัดขืนเขาก็วิ่งวิ่งหนีข้ามฝั่งมา
ครับ อืม
พอวิ่งข้ามฝั่งมา แต่ผมอะไม่มีอาวุธเขามีขวดน้ำปลาแล้วไปถึงตรงนู้นอะเขาตีเป็นปากฉลาม
อืม อืม
ผมก็ยังทำอะไรไม่ได้พอผมเด็ดไม้ได้ แล้วก็เจอพอดีตรงแยก
ครับ
ก็ก็ชุลมุนกันอยู่ตรงนั้นครับ
อืม
หน้าคนร้ายนะครับ พบพบพบยาบ้าด้วยเหรอ
ยกไปว่าสองพันประมาณสองพันเมตร
ยาบ้าประมาณสองพันเม็ดนะครับ
หนึ่งถุงอ่ะหนึ่งถุงใหญ่กับเครื่องจักรจ้างหนึ่งตัวที่ยึดมา
เหรอโอ้โห
แล้วก็มอไซค์เอกที่หายไป
อ๋อ
แล้วก็รถมอไซค์ที่มันจะขโมยน้องต่อ
อ๋อ หนักเลยครับตอนนี้เท่ากับขโมยขโมยสองทอดนะครับ ขโมยสองทอด แล้วก็ชิงรถด้วยชิงรถด้วยใช่ไหมครับเจ้าที่ตำรวจชิงรถด้วย
น้องผู้หญิง
โอเคครับ
ว่าจะโทรมาบอกว่าไม่ต้องออกไปแล้ว
ไป
ตัวไลน์ไป
อะไรนะ
ตำรวจมาแล้ว
เออ
น้องอ่ะมันโดนล็อกคออย่างนี้เลยตอนที่รถมอเตอร์ไซค์ ล็อกแล้วบังคับใช่ไหมเออพี่ก็เลยต้องเลิกชนเพราะถ้าสมมติว่าหลุดจากตรงหัวไปอันตรายแล้วน้องจะไปอยู่ที่ไหนตามเนี่ยตามไม่ทันแล้วเพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์
ต้องต้องรู้ชื่อไหมไงทำการไม่ได้ชื่ออะไร
ไอ้เนี่ยเป็นคนลักโจรเป็นโจรที่จะขโมยรถน้อง
คือคือก่อนหน้านี้น่ะมันได้ขโมยรถคนนี้ไปแล้ว กี่วันแล้วกี่วันแล้ว ขโมยไปห้าวันแล้วทีนี้เขามาเจอรถเขาก็เลยจะไปเอารถคืนอันนี้มันเห็น ก็เลยหนีพอหนีมาปุ๊บมาเจอน้องคนนี้จับน้องคนนี้เป็นตัวประกันอีก ซ้ำซ้อนครับ โดนชาวบ้านประชาทัณฑ์ชาวบ้านมาช่วยจับเนาะ เออโอเค